คลิปนี้มาแนะนำน้ำยารักษาเนื้อไม้สำหรับท่านใดที่จะทำงานไม้ด้วยตัวเองนะครับ ซึ่งเขาก็จะมีด้วยกันจริงๆอ่ะหลายหลายแบบเลยนะ แต่ตัวแรกที่ผมใช้ตัวนี้จะเป็นสีใส สีใสเนี่ยจะเป็นลักษณะของ food grade นะครับ คือสามารถใช้กับอุปกรณ์หรือว่าเครื่องครัวได้นะครับ ที่เราใช้ในครัวเรือนว่าจะเป็นเขียงตะหลิวที่เป็นไม้หรือว่าช้อนอะไรพวกนี้นะครับ อุปกรณ์ที่เป็นไม้ทั้งหมดเนี่ยเราสามารถใช้ตัวสีใสของ Alchemist Satin Wax ตัวนี้ในการทาได้เลยนะครับ มันก็จะช่วยเคลือบผิวของงานไม้เราเนี่ยให้ทนทานใช้งานได้นานมากยิ่งขึ้นนะครับ เพียงแค่เราขัดผิวของงานไม้เนี่ยให้เรียบตามที่เราต้องการ จากนั้นก็เอาตัวน้ำยารักษาเนื้อไม้เนี่ยชโลมเข้าไปเลยนะครับ จะใช้มือถูหรือว่าผ้าก็ได้นะ เขาจะมีอายุการใช้งานได้อยู่สักประมาณหนึ่งปีนะครับ หลังจากหนึ่งปีเราก็มาทำซ้ำแบบนี้อีกรอบหนึ่งก็สามารถที่จะใช้งานได้ต่อไปอีกยาวเลยครับหรือว่าท่านใดต้องการจะย้อมสีไม้เนี่ยเขาจะมีสีย้อมไม้เนี่ยมาให้ด้วย แต่ตัวนี้ต้องบอกว่าไม่ได้เป็น food grade นะครับ อย่างเช่นสีวอลนัท สีมะฮอกกานี หรือว่าจะเป็น black burning อะไรพวกนี้เราสามารถที่จะเลือกใช้งานได้นะครับ จะมีทั้งขนาดเล็กนะครับให้ใช้หรือว่าจะซื้อเป็นขนาดใหญ่เนี่ยมาเลยก็ได้นะครับ สำหรับท่านใดที่สอบถามเข้ามา ก็ลองดูเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกสำหรับการใช้งานได้นะครับ สำหรับงานไม้ ดี ไอ วาย ชิ้นเล็กๆไม่ได้ใหญ่มากก็แนะนำให้ซื้อเป็นขวดเล็กๆใช้งาน แต่ถ้าท่านใดใช้งานเยอะๆบ่อยๆก็ซื้อเป็นขวดใหญ่ก็ได้นะครับ คลิปนี้ก็มาแนะนำประมาณนี้นะครับ